โรงเรียน Sarasas Witaed Surat Thani ขอนำเสนอรายงานการวิจัยเรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านหลักภาษา เรื่อง ชนิดของคำ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน Sarasas Witaed Surat Thani ประชากรที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า คือ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 102 คน ซึ่งได้มาโดยการสุ่มแบบกลุ่ม หากพูดถึงระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า การทำวิจัยในครั้งนี้ดำเนินการทดลองในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ใช้เวลาทดลอง 16 ชั่วโมง คาบเรียนละ 50 นาที ในการวิจัยครั้งนี้ เราใช้หลักภาษาเข้ามาบูรณาการการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยความสำคัญของหลักภาษา คือ เป็นระเบียบแบบแผนของภาษา ที่มีไว้เพื่อให้ผู้ใช้ภาษายึดถือเป็นหลักในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และยังเป็นการช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยไว้อีกด้วยค่ะ เพราะเหตุใดผู้วิจัยจึงต้องทำการวิจัยในเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 โรงเรียน Sarasas Witaed Surat Thani ยังมีผลคะแนนเฉลี่ยในสาระหลักการใช้ภาษาค่อนข้างน้อย ซึ่งได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 38.75 ประกอบกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไม่สูงเท่าที่ควร นอกจากนี้ ครูยังจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ขาดความน่าสนใจ โดยไม่มีสื่อการเรียนการสอน หรือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จึงส่งผลกระทบให้นักเรียนไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียน ทำให้เกิดข้อบกพร่องในการใช้หลักภาษาให้ถูกต้อง และขาดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ความมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อหาประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องชนิดของคำ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน ของนักเรียนที่เรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำ โดยใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำ โดยใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อไปนะคะ จะกล่าวถึงความสำคัญของการศึกษาค้นคว้าค่ะ 1. ผลจากการศึกษาค้นคว้านี้ทำให้ได้ประสิทธิภาพของชุดการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำแบบ Active Learning ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และ 2. เป็นแนวทางสำหรับผู้สอนในการพัฒนาชุดการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำ โดยใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning ไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยให้น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เรามาดูเนื้อหาที่ใช้ในการทดลองสำหรับการวิจัยในครั้งนี้กันค่ะ การศึกษาค้นคว้าครั้งนี้ ใช้เนื้อหาในหนังสือแบบเรียนภาษาไทย ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เรื่องชนิดของคำ วิชาภาษาไทย ซึ่งประกอบด้วยชุดการเรียนรู้ด้านหลักภาษาจำนวน 7 ชุด ดังนี้ ชุดที่ 1 คำนาม ใช้ชุดกิจกรรมเกมเศรษฐี ชุดที่ 2 คำสรรพนาม ใช้ชุดกิจกรรมเกมบิงโกคำสรรพนาม ชุดที่ 3 คำกริยา ใช้ชุดกิจกรรมดอกไม้แห่งการเรียนรู้ ชุดที่ 4 คำวิเศษ ใช้ชุดกิจกรรมเกมบันไดงู ชุดที่ 5 คำบุพบท ใช้ชุดกิจกรรมเกมเบี้ยผิดเบี้ยถูก ชุดที่ 6 คำสันธาน ใช้ชุดกิจกรรมชิงช้าสวรรค์ และชุดที่ 7 คำอุทาน ใช้ชุดกิจกรรม เอ๊ะ อะ คำอุทาน สำหรับผลของการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยคาดหวังไว้ว่า นักเรียนที่เรียนด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เรื่องชนิดของคำ จะต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงกว่าก่อนเรียน อีกทั้งผู้เรียนต้องมีความเข้าใจ รู้สึกสนุกสนาน และมีความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาภาษาไทยมากขึ้นค่ะ